สวัสดีครับ พบเจอกันอีกแล้วครับ กับผมเด็กบ้านนอกคือเก่าเหมือนเดิมครับ เข้ามาในเขตพื้นที่บ้านไผ่เมืองพลครับ เขตพื้นที่บ้านไผ่เมืองพลที่ขาดว่าใดเลยก็คือหม่ำครับหม่ำสดๆร้อนๆนะครับ ตรงนี้หม่ำอรพันธ์นะครับหม่ำคุณแม่อรพันธ์เดี๋ยวผมกลับกล้องครับ มันมันบ่เห็นเดี๋ยวผมกลับกล้องให้ดู ริมถนนมิตรภาพนะครับ ถนนมิตรภาพ ถนนเมนมิตรภาพครับ ตอนนี้อยู่ช่วงอำเภอบ้านไผ่กับอำเภอเมืองพลขอนแก่นครับ มันสิมีร้านหม่ำอยู่หม่ำแม่อรพันธ์ครับ ซีลสูญอากาศให้พร้อมฟรีครับ ตอนนี้หม่ำแบบสดๆย่างกันแบบสดๆย่างกันแบบสดๆไส้กรอกก็มีหม่ำเนื้อก็มี หนังเข้มก็มีหนังงัวก็มีหนังควายก็มีครับน้ำปลาร้าก็มีหน่อไม้ส้มก็มี นี่คือคนขายครับเพิ่นกำลังซีลให้ผู้ใดผ่านไปผ่านมาแถวนี้นะครับ เขตบ้านไผ่เมืองพลถนนมิตรภาพ เขามาแวะซื้อ อันนี้เขาเรียกหม่ำเนื้อนะครับเพิ่นซีลงามอีหลีสิเป็นซื้อทั้งสด เงินผ่อนเพิ่นบ่ขายได้ครับมีแต่สแกน ซื้อทั้งเงินสด เงินผ่อนไม่มีบ่แม่นซื้อรถครับ สแกนจ่ายก็ได้ ตรงนี้เลยบ่รู้ว่าหลักกิโลเมตรเท่าไหร่เพราะว่าผมผ่านไปผ่านมาบ่เคยบ่เคยรู้ว่าหลักกิโลเมตรเท่าไหร่ครับหม่ำหอยโอนตัวเนียนเตียนอยู่จังซี่ล่ะนี่หอยอยู่บ่เป็นลูกบอลนี่นี่หม่ำครับ อันนี้คือหม่ำเนื้อก้อนละห้าสิบก้อนละร้อยก็ว่ากันไปครับ ระยะทางอยู่ประมาณกิโลเมตรไม่รู้คือกันครับ ตามนี้เลยครับนะครับไส้กรอกหมูครับนี่ครับกำลังมีคนเข้ามาซื้อของแม่เราครับ คุณแม่อรพันธ์นะครับ มีเมดนะครับ นี่เห็นบ่พี่น้องปองไปผู้ใดเข้ามานี่ครับจำหน่ายนะครับ ของฝากสดสะอาดถูกหลักอนามัยหม่ำแม่อรพันธ์ครับหม่ำหมูหม่ำเนื้อ ไส้กรอกหมูไส้กรอกเนื้อ หนังวัวหนังควายแจ่วบอง กุนเชียง น้ำปลาร้าหน่อไม้ส้มมีหมดครับ ซื้อของฝากของแถมของฝากกับกรุงเทพที่นี่ที่เดียวครับ ฝากไว้นะครับ ขอบคุณครับ